เราก็ทำหน้าที่เป็นนักแสดงแล้วก็แบบเต็มที่กับงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็มารอลุ้นแบบ
อ่า ไปเริ่มยังไงคะเรื่องนี้
ค่ะเริ่ม เล่ห์ร้ายเกมลวงค่ะ
อืม
พัชนินสวัสดีนะคะพัชนินค่ะ <laughs>
เอ้ยอุ้ยคนจะมานิ่มๆสวยๆอย่างนี้เลยในเรื่อง
ก็ไม่
อืม
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะจะมีแบบระดับจะเลเวลจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตามสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวพัชนินนะคะ
อ่า อืม อืมตอนเห็นบทครั้งแรกเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องเนี่ย
จริงๆ ตอนแรกอะดีใจดีใจมากๆก่อนค่ะที่แบบรู้ว่าจะได้มาเล่นค่ายพี่เติ้ลเพราะว่า
อืม
เหมือนเราก็อยู่กับช่องมานานเนาะแล้วเราก็แบบค่ายพี่เติ้ลเรายังไม่เคยร่วมงานด้วย
อืม เลยเหรอเลยโอ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้มาร่วมงานกับพี่เติ้ลเป็นครั้งแรกเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย
้อืมอืม อืม
จริงๆก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะเราจะได้มาร่วมงานกับพี่เติ้ลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบพอเรื่องเนี้ยเราได้มาเล่นค่ายพี่เติ้ลก็ดีใจมากๆแล้วก็พอได้มาเห็นบทก็แบบว่าตื่นเต้นอะค่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ว่าบทเรื่องเนี้ยเป็นบทแบบ เขียนใหม่ขึ้นมาเลย
อืม
ไม่ได้มีการแบบว่ารีเมคหรือว่าเป็นบทในนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างทันสมัย
อืม
บททันสมัยเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า เออดีจังเลยจะได้เล่นอะไรที่แบบ character แปลกใหม่หรือมีอะไรที่ หลายๆคนอยากให้ฐิสาแบบเอ๊ะลองเปลี่ยนบ้างแต่ว่าจริงๆอะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากลองเล่นอะไรใหม่ๆนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบจังหวะด้วยแล้วก็ ในเรื่องของแบบการที่ละครช่องจะเปิดแต่ละเรื่องเนี่ย
อืม
บางทีก็แบบเอ๊ะมันอาจจะแบบ character นั้นนู่นนี่นั่นมันยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ที่เราจะได้แบบเปลี่ยนไปเล่นแบบอื่นบ้างแต่ว่าพอเรื่องเนี้ยได้โอกาสพอดีก็เลยรู้สึกว่า ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเล่น
อืมก็เลยใส่เต็มเลยเต็มแม็กเลย
ก็ ไม่ใช่แค่ฐิสาหรอกค่ะฐิสาว่าทุกคนเต็มที่กันทุกคนเพราะว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วตั้งแต่แบบทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่า
เออทุกคนเนาะ อืมอืม
ทุกคนเนี่ยแบบตั้งใจกันหมดแล้วเราก็มีแบบเป้าหมายก็คือแบบ อยากให้เรื่องเนี้ยออกมาแบบดีแล้วก็เต็มที่กันหมดอะค่ะจัดเต็มกันหมด
อืม อืม แสดงว่าแบบคาดหวังกับมันเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้เรียกว่าไม่คือไม่อยากใช้คำว่าคาดหวังเยอะค่ะคือในเรื่องของผลที่แบบว่าจะออกมา
อาอืม
มันแล้วมันเป็นยังไงคือด้วยความที่แบบเราทำงานมานานเราก็จะรู้ว่าบางทีเราคาดหวังมากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องออกมาลุ้นกันอีกทีอะ
อืม อืม
ทุกเรื่องนะคะแต่ว่าแค่รู้สึกว่า เออเราได้เล่นอะไรในสิ่งที่เราอยากเล่นบ้างเราก็แบบเออเต็มที่
อืม อืม
มีอะไรก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันแบบ
อา
ออกมาเป็นยังไงก็แบบสามารถบอกได้เลยก็จะแบบบอกพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช้พลังไปมากแค่ไหนคะ
เยอะมากค่ะ
เยอะเลยเนาะทั้ง
ทุกคิวเลยรู้สึกว่าแบบ
เออ
กลับมาแล้วหัวถึงหมอนก็คือสลบ
เหรออืมอืม
ใช่ค่ะใช่ทุกคิว
อืม
คือเรื่องเนี้ยถ่ายทำแบบถ้าพูด ถ้าพูดตรงๆคือ ถ่ายทำหนักมาก
อืม
แล้วก็ใช้คิวแบบน้อยมากๆค่ะ
อดแต่ใช้คิวน้อยแต่ถ่ายหนัก
ใช่ค่ะใช้คิวน้อยเพราะว่าจริงๆอย่างละครเรื่องที่ผ่านๆมาเราจะ
โอ้โอ้
ถ่ายกันแบบว่า เราก็รู้นะว่าแบบครึ่งปีหรือว่าแบบเกือบปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเนี้ยเราใช้คิว
อืม อืม
อาจไม่ถึง30คิวเอาอย่างงี้ดีกว่า
โอ้
มันน้อยมากๆ
ถือว่าน้อยสำหรับละครหนึ่งเรื่องใช่ไหมคะอา
สำหรับละครหนึ่งเรื่อง ใช่ค่ะทำให้วันหนึ่งอะเราต้องถ่ายเยอะมาก
อืม
แล้วบทแต่ละคนไม่ใช่แค่ฐิสานะคะทุกคนบทหนักหมด
อืม อืม
ทำให้ทุกคนต้องแบบเหมือนทำการบ้าน มาแบบเต็มที่มากๆเพื่อแบบช่วยทุกคนด้วยแล้วเราทำงานกันเป็นทีมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทำให้เวลาที่เรามาทำงานแต่ละวันอะมันแบบโอ้โฮ มันเหนื่อยจริงๆอะ
อืม
อือฮึต้องถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยอันนี้ก็ไม่ใช่
อืมงี้ในกองคือเครียดกันทุกคนเลยไหมอะ
<chuckles> พูดตรง ถามว่าเครียดไหม คือในกองอะทุกคน happy หมายถึงว่ามวลรวมของแบบการทำงานการมากองอะทุกคน
เออ อา อา
happy แต่ว่าในเรื่องของบท
อืม
แล้วก็ ระยะเวลาที่จำกัดอะมันทำให้ค่อนข้างแบบ เหนื่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
ก็เต็มที่เลยนั่นแหละ
ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่
อืม แต่สะใจเนาะ แบบในที่สุดมันก็แบบเออมาแล้วบทเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาจริงๆก็ลุ้นรอลุ้นอีกทีเหมือนกันว่าออกมาแล้วเอ๊ะมันเป็นยังไงนะคือเราก็ทำหน้าที่เป็นนักแสดงแล้วก็แบบเต็มที่กับงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็มารอลุ้นแบบ
อืม อืม อา อืม
ที่จะได้ออกอากาศเหมือนกันค่ะเพราะว่าบางทีเราเห็นบทก็จริงแล้วก็
อืม อืม
เรา นึกภาพตามแบบเวลาที่เราทำการบ้านก็จริงแต่ว่าผลงานที่จะออกมาทางหน้าจอก็คือแบบ
อืม
เราก็ต้องรอดูอีกทีเหมือนกันว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมัน ยังไงนะมันจะเป็นภาพเหมือนที่เราแบบที่คิดไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันมีการแสดงใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาไหมสำหรับฐิสาเรื่องเนี้ย
พี่สาวว่าก็เยอะนะคะ
เยอะเลยใช่ไหมอืมๆ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะด้วย character แล้วก็ด้วยความที่ อย่างที่บอกไปมัน level ของตัวละครมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆการ acting มันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างพี่เติ้ลบอกว่ามันแบบมันจะเหมือนไม่เหมือนละครไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อือฮึ คือตั้งแต่วันเวิร์กช็อปแล้วพี่เติ้ลอยากให้ทุกตัวละครมีความเป็นมนุษย์มากที่สุด
อืม
ไม่ได้แบบว่าอยากให้แบบเออละครนะอะไรอย่างเงี้ยอือฮึ
อืม อืมฝากเชียร์แฟนๆเลือกทีมไหมต้องเลือกเลยไหมตอนนี้อะ
จริงก็น่าจะ คือด้วยความที่พอเป็นละครแนวนี้เนาะพี่สาวว่ามันก็น่าจะมีทีมแหละ
เออ เนาะอืม
ใช่ค่ะมันเป็นละครที่
มันเพื่ออรรถรสในการดูด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
มันเป็น ถ้าตามที่แบบเราคุยกันแล้วอะเนาะทุกคนก็อาจจะรู้เรื่องย่อคร่าวๆว่ามันเกี่ยวกับวงการบันเทิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
ซึ่งก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีทีมในใจแหละค่ะแต่ว่าก็ไม่แน่ว่าตอนหลังอาจจะเปลี่ยนทีมกันก็ได้
อืม เออ
อือหือ
เลือกเราเราไม่เสียใจ
ก็อยากให้อยู่ทีมพัชนินนะคะก็อยากให้อยู่ทีมพัชนินนะคะ
เลือกได้เลย
เลือกได้เลยค่ะอยู่ทีมพัชนินได้เลยแล้วก็
เออ
อยู่ทีมพัชนินแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจนะ
เออ
ค่ะ
อ่ะอัปเดตแต่ในชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้ก็พอปิดละครไปแล้วก็
อืม
ถ้าที่พี่ๆแซวก็คือเข้าสู่วงการตต
TikTok <laughs> เออ
นะคะ TikTok นะคะ
อืม
ก็อาจจะได้เจอในนั้นมากขึ้นค่ะใช่
อืม ติดไปแล้วเหรอคะหรือยังไง
ไม่คือสำหรับฐิสาคิดว่าไม่ได้ติดแต่ว่ามันก็คือเหมือนกับว่า
อืม
เราได้ใช้เวลากับแฟนๆด้วยหรือว่าเราได้แบบเปิดโลก
อืม
ที่มันกว้างขึ้นด้วยอะค่ะคือ
อืม
ฐิสาค่อนข้างจะ introvert อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราพอเราแบบได้ เข้ามาสู่วงการต่อๆเนาะมันก็ได้ทำให้เราได้เห็นแบบอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
อืม
อัปเดตอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ
อืมจากปกติเคยแบบว่าเขาเรียกว่านั่งพูดคนเดียวกับกล้องไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะอืม
ไม่ไม่เราก็ใช้แบบ
อืม
ใช้เวลาอยู่ในโลกของเราอะดูซีรีส์
อ่า
ทำนู่นทำนี่กิจกรรมของเราไม่ค่อยได้แบบ
อืม
ขนาดเพื่อนยังต้องนัดก่อนเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ใช่แต่ว่าพอมาแบบเล่นต่อๆอะมันก็แบบเออได้คุยกับ เขาเรียกว่าเพื่อนใหม่ๆมากขึ้น
อืม
ได้เจอโลกที่กว้างขึ้นค่ะ
อืมค้นพบอะไรใหม่ๆอีกไหมคะที่บอกว่าเจออะไรที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเรื่องให้เออเราว้าวในแต่ละวันเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
ใช่เพราะบางทีคือต่อๆมันก็เปิดโลกอะเนาะบางทีเราการที่เราได้ไลฟ์ได้เจอเพื่อนใหม่ๆบางทีเจอเพื่อนจากต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่า คืออย่างแต่คนที่ฐิสาเจอต้องบอกว่าทุกคนน่ารักหมดแล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติที่เขาแบบ
เหมือนมา PK คุยกันถูกปะอา
ใช่คุยกันแล้วเขา
อืม
ต้องบอกว่าเขาน่ารักเพราะเขาพยายามพูดภาษาไทยกับเรา
อ๋อ
ใช่จะเจอแบบแนวนี้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยดีจังเลยที่แบบอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเหมือนเขาก็อยากที่จะแบบรู้ภาษาไทยเรียนรู้บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆๆ อืม อืม อืมจาก
อืม
introvert ตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้วขยับ
ขยับออกมานิดหนึ่ง
นิดนึงเออ
นิดหนึ่งค่ะแต่ถ้าถามว่า
อืม
ขยันแบบพบปะผู้คนมันก็ยังไม่ขนาดนั้นแต่ก็ได้เจอแบบโลกแบบนี้มากขึ้นค่ะ
ก็ยังไม่ขนาดนั้น เออก็แฟนๆก็อาจจะเห็นเรามุมใหม่ๆด้วยในจากใน TikTok ด้วย
น่าจะเห็นเยอะค่ะน่าจะเห็นเยอะ <chuckles>
เออ <laughs> เออเออก็ช่วงนี้ก็ติดนิดนึงอะ
ค่ะ อะก็ช่วงนี้ก็ได้มาพูดคุยในนี้ได้ค่ะถ้าใครคิดถึงฐิสาแต่ว่าอย่าลืมดูละครนะ
อ่าเออ เออ <laughs> โอเคงั้นก็ฝากละครเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นฝากด้วยนะคะเล่ห์ร้ายเกมลวงนะคะก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง
อืม
7 HD 2 ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ถ้าใครพลาดสามารถ ดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะคะก็
อืม
อยากให้มารอลุ้นกันนะคะแล้วก็มาอยู่ทีมพัชนินกันค่ะ
เออ